ครับก็มาต่อกัน อี พี สอง นะครับ จากคุณน้าที่เคารพนะครับ สาขาสองจากโคราชบอกมาไอหลานเองทำลูกนี้ให้ติดนะครับ มันเป็นวาโบพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ เอาให้ติดเอาให้ได้ แล้วทำคลิปให้น้าดู โอเคครับ ไป นะครับ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ ก็ส่งกันบ้านนะครับนะนะครับ นั่งรอนะครับวิดีโอคอลเลยนะติดหรือยังติดหรือยัง นะครับ ก็ส่วนวิธีการจูนการไล่เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกทีนะครับสำหรับวาโบพลาสติกสามชั้นนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ ผมขอบพระคุณครับ